อาจารย์พรทิพย์เป็นอาจารย์ประจำวิชาคณิตศาสตร์ในโรงเรียนรัฐแห่งหนึ่ง อาจารย์พรทิพย์นั้นรู้สึกไม่พอใจกับนางสาวเอเป็นอย่างมาก เนื่องจากนางสาวเอไม่เคยตอบคำถามในคาบเรียนเลยสักครั้ง ทั้งที่นางสาวเอเป็นคนเรียนดี อาจารย์พรทิพย์จึงได้ทำการตัดสิทธิสอบนางสาวเอ แม้นางสาวเอจะมาเรียนครบทุกครั้งก็ตาม เมื่อนางสาวเอทราบเรื่องว่าตนโดนตัดสิทธิสอบ จึงทำให้เกิดการโต้เถียงระหว่างนางสาวเอกับอาจารย์พรทิพย์ในคาบเรียนเกิดขึ้น อาจารย์คะ หนูก็มาเรียนครบทุกครั้ง แล้วทำไมอาจารย์ถึงตัดสิทธิสอบหนูล่ะคะ ก็เธอไม่ยอมตอบคำถามในคาบเรียนที่ฉันถามเลย มีแต่เพื่อนๆเธอนี่แหละที่ช่วยกันตอบคำถาม เมื่อนางสาวเอได้ยินคำตอบของอาจารย์พรทิพย์ นางสาวเอรู้สึกโกรธเป็นอย่างมาก จึงลุกขึ้นเดินออกจากห้องไป เช้าวันต่อมานางสาวเอพร้อมกับครอบครัว จึงได้ฟ้องเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปที่โรงเรียนรัฐที่อาจารย์พรทิพย์สังกัดอยู่ หนึ่ง เป็นการกระทำละเมิดหรือไม่ ตามพรบความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า มาตรา สี่สองศูนย์ ผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมาย ให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิต แก่ร่างกาย อนามัย เสรีภาพ ทรัพย์สิน หรือสิทธิ อย่างหนึ่งอย่างใดก็ดี ผู้นั้นทำละเมิด จำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทน จากข้อเท็จจริง อาจารย์พรทิพย์ได้ทำการตัดสิทธิสอบนางสาวเอ แม้นางสาวเอจะเข้าเรียนวิชาดังกล่าวครบทุกครั้งก็ตาม ซึ่งทำให้นางสาวเอได้รับความเสียหายแก่สิทธิ ฉะนั้นการกระทำเช่นนี้ของอาจารย์พรทิพย์เป็นการกระทำละเมิด
สอง เป็นการละเมิดของเจ้าหน้าที่ ตามพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า มาตรา สี่ วรรคหนึ่ง ระบุไว้ว่า เจ้าหน้าที่ หมายความว่า ข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้าง หรือผู้ปฏิบัติงานประเภทอื่น ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตั้งในฐานะเป็นกรรมการหรือฐานะอื่นใด วรรคสอง ระบุไว้ว่า หน่วยงานของรัฐ หมายความว่า กระทรวง ทบวงกรม หรือส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่น และมีฐานะเป็นกรม ราชการส่วนภูมิภาค ราชการส่วนท้องถิ่น และรัฐวิสาหกิจที่ตั้งขึ้นโดยพระราชบัญญัติหรือพระราชกฤษฎีกา และให้ความหมายรวมถึงหน่วยงานอื่นของรัฐที่มีพระราชกฤษฎีกากำหนดให้เป็นหน่วยงานของรัฐตามพระราชบัญญัติอีกด้วย จากข้อเท็จจริง อาจารย์พรทิพย์นั้นสังกัดอยู่ในโรงเรียนรัฐแห่งหนึ่ง ฉะนั้นอาจารย์พรทิพย์เป็นเจ้าหน้าที่ สาม จากการปฏิบัติหน้าที่ จากข้อเท็จจริงดังกล่าว อาจารย์พรทิพย์ได้ทำการตัดสิทธิสอบของนางสาวเอ ซึ่งการตัดสิทธิสอบนักเรียนนั้นถือว่าเป็นหน้าที่ของอาจารย์ที่สามารถกระทำได้ แต่ต้องเป็นไปตามกฎระเบียบของโรงเรียนที่ระบุไว้
สี่ ผู้เสียหายต้องฟ้องหน่วยงานที่เจ้าหน้าที่สังกัด จากข้อเท็จจริง นางสาวเอ ซึ่งเป็นผู้เสียหาย ได้ทำการฟ้องไปที่โรงเรียนที่อาจารย์พรทิพย์สังกัดเรียบร้อย ห้า หน่วยงานสามารถไล่เบี้ยได้ ถ้าเจ้าหน้าที่กระทำละเมิดแบบจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง จากข้อเท็จจริง อาจารย์พรทิพย์ได้กระทำละเมิดแบบจงใจ เนื่องจากอาจารย์พรทิพย์นั้นจงใจตัดสิทธิสอบของนางสาวเอ ซึ่งนางสาวเอไม่เคยขาดเรียนในวิชาดังกล่าวเลยสักครั้ง ทำให้นางสาวเอได้รับความเสียหายแก่สิทธิ ฉะนั้น เมื่อหน่วยงานจ่ายค่าเสียหายให้นางสาวเอแล้ว หน่วยงานสามารถไล่เบี้ยคืนจากอาจารย์พรทิพย์ได้